ชั่วจนเป็นนิสัย วันนี้ฟ้าจะมาพูดในเรื่องของการติดกระทำความชั่วนะคะ จนเป็นนิสัยเขาเรียกว่าก้านก้านต่อความชั่ว จนไม่รู้ตัวเองกำลังทำความชั่วอยู่ ตอนแรกๆก็รู้แต่ทำไปทำมานะคะ ชินแล้วก็เริ่มรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำชั่วเห็นเป็นดี เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เช่น การที่เราเนี่ยฆ่าสัตว์ตอนแรกๆเราก็นึกว่าฆ่าสัตว์เอามาเป็นอาหารอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ตอนหลังเนี่ยมันฆ่าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนแบบนำพาไปสู่การฆ่าแบบเพื่อความสนุกสนานนะคะฆ่าเพื่อสนุกฆ่าสัตว์เพื่อให้ตัวเองนั้นนะมีความสุขเห็นไหมคะมันเริ่มกล้านะคะเริ่มกล้าต่อสิ่งที่เราอะทำความผิดต่างๆนะคะบางคนก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะนำมาเป็นอาหารใดๆเลยแค่อยากจะแข่งขันเพื่อให้ได้รางวัลนะคะก็เรียกว่าการฆ่าสัตว์เพื่อตอบสนองต่อใจตัวเองหรือการที่เราหยิบเล็กขโมยน้อยเนี่ยค่ะเริ่มจากขโมยสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเห็นว่ามันเป็นเออธรรมดาไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆเริ่มหยิบจากของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยมีมูลค่าจนไปถึงของที่มีมูลค่าใหญ่หรือกระทำความผิดโดยการที่ก่อโจรกรรมขโมยสิ่งที่มีค่ามากๆจนทำให้ตัวเองนะคะเข้าสู่ตารางเข้าสู่คุกนั่นเองเห็นไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งที่เป็นเล็กๆนะคะคุณเริ่มขโมยจากสิ่งที่เป็นเล็กๆเรียกฝึกทำสิ่งที่ชั่วเล็กๆน้อยๆค่ะจนกลายเป็นสิ่งที่เป็นความชั่วใหญ่ๆเวลาที่เราเนี่ยได้นะคะใจเราเนี่ยเวลาเราได้สิ่งบางอย่างที่เรามองว่ามันตอบสนองต่อกิเลสเราแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครจับเราได้นะถ้าเป็นความผิดนะไม่มีใครจับเราได้ก็ทำให้เราเนี่ยอยากทำเพิ่มมากขึ้นอยากจะขโมยเพิ่มมากขึ้นยิ่งเราทำได้ทำสำเร็จเนี่ยยิ่งภูมิใจในตัวเองความภูมิใจมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เราทำสิ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในทางที่บวกและภูมิใจนะคะความภูมิใจสามารถเกิดขึ้นได้แม้ที่เรากระทำความชั่วเพราะฉะนั้นจงอย่าสร้างความภูมิใจในตัวเองในด้านของความชั่วนะเห็นไหมคะอย่างที่ฟ้าบอกเริ่มจากสิ่งที่เล็กๆเหมือนกันค่ะหากว่าคุณมีคู่ชีวิตและคุณกระทำความผิดกับคู่ชีวิตของคุณน่ะตอนแรกเริ่มจากผิดเล็กๆใช่ไหมพอคู่ชีวิตจับได้ว่าคุณนอกใจเขาอะคุณก็ทำยังไงคะขอโทษประมาณสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเริ่มลืมไปละว่าเขายกโทษให้คุณแล้วคุณกลับไปทำอีกละทีเนี้ยทำแล้วก็ค่อยพัฒนาให้มันผิดมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่คุยแล้วค่ะทีนี้เริ่มออกไปพบเจอกันอ่ะเขาให้อภัยครั้งที่สองแล้วก็ลืมนะคะสองเดือนผ่านไปลืมไปทำใหม่เริ่มมีความสัมพันธ์กันเห็นไหมคะการพัฒนาความชั่วเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามารเนี่ยเขาเก่งนะเขาสามารถพัฒนาคุณให้เก่งขึ้นได้เหมือนกันคือมีความชั่วที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอะค่ะถ้าเกิดคุณไม่หยุดคุณไม่ตัดการกระทำความชั่วนั้นน่ะมันจะพัฒนาความชั่วนะคะไปให้เก่งมากขึ้นคือไปเข้มข้นมากขึ้นนะคะคุณก็จะเป็นคนชั่วมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณโดนตักเตือนเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้ตัวเองว่าคุณกระทำความผิดก็เบาบางนะคะเขาเรียกว่าค่อยๆลดการกระทำชั่วนั้นลงจนถึงวันหนึ่งเราก็จะหยุดได้ค่ะการกระทำความผิดนะคะในเรื่องของคู่ชีวิตนั้นก็รุนแรงมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะไปกระทบกับสิ่งอื่นข้อที่สี่ค่ะคือเรื่องของการโกหกการโกหกเนี่ยค่ะเป็น step แรกเลยนะคะที่จะทำให้นำพาต่อสิ่งที่ผิดในเรื่องอื่นๆได้มันจะเริ่มจากการโกหกพูดเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะเริ่มโกหกพูดเล็กๆน้อยๆจนถึงโกหกเรื่องใหญ่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนมีลูกมี คู่ชีวิตที่เขาเริ่มจะโกหกอ่ะคุณต้องเริ่มเตือนเขานะเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มโกหกจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะรับประกันค่ะต่อไปอ่ะมันจะไม่โกหกแค่เรื่องเล็กน้อยมันจะเริ่มโกหกเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและก็จะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะวิบัติปั่นป่วนอย่างแน่นอนเพราะว่าความโกหกนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะทุกคนรู้อยู่แล้วมันจะนำพาให้เราเนี่ยโกหกในเรื่องสิ่งที่เป็นที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าอะไรคะเราเริ่มกระทำความผิดที่มากขึ้นก็เลยทำให้เรากล้าโกหกหรือว่ากล้านต่อความผิดในเรื่องของโกหกนั่นเองค่ะข้อสุดท้ายคือข้อห้าค่ะการที่เราเนี่ยฝึกดื่มสุรานะคะหรือว่าติดอบายมุขอะไรก็ตามเนี่ยเริ่มจากเล็กๆเช่นแทงไปก่อนยี่สิบบาทนะคะถ้าเกิดเคยได้กลับมาแล้วเนี่ยมันได้มากกว่ายี่สิบบาทใช่ไหมเราจะเริ่มพัฒนาค่ะจากยี่สิบเป็นห้าสิบจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยจากหนึ่งร้อยต่อไปอาจเป็น หนึ่งพัน ความโลภอะค่ะกิเลสในตัวเราเนี่ยมันมีความโลภสูงมากเราเคยได้สิ่งไหนเราก็อยากจะได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสุราหรืออบายมุขใดๆก็ตามถ้าเกิดเราพัฒนามันในความที่ชั่วเนี่ยความชั่วของมันมันมีอยู่แล้วอยู่ในตัวแล้วเรานะคะมองไม่เห็นแล้วเริ่มสนุกอะสนุกกับการเล่นการพนันสนุกกับการที่เราเสพสิ่งเสพติดเนี่ยเราเริ่มสนุกกับการโกหกแล้วเริ่มสนุกกับการนอกใจภรรยานอกใจสามีเราสนุกกับการที่ทำให้สิ่งที่มีชีวิตอื่นตายแล้วเรามองเห็นเขาตายด้วยน้ำมือเราเราเริ่มสนุกหรือเราสนุกกับการที่เราได้ขโมยของคนอื่นอะดีไม่ต้องไปหาเองแล้วเราก็ขโมยเขาไปขายแล้วเราก็ได้เงินมาเห็นไหมคะว่ามันเป็นความเห็นผิดทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องอะไรอะที่ฟ้าพูดมาในห้าข้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฆ่าสัตว์นะคะลักขโมยประพฤติผิดทางกามนะคะหรือจะเป็นการพูดโกหกนะคะหรือจะเป็นการที่เรานะคะติดสุราหรือว่าติดอบายมุขต่างๆถ้าเกิดว่าเราเริ่มฝึกตัวเองนะคะให้ประพฤติผิดต่อความชั่วนำเรื่องความชั่วให้เป็นเรื่องปกติอะค่ะให้สังเกตได้เลยว่าเรากำลังเข้าประตูของนรกแล้วค่ะเรากำลังเข้าประตูของอบายภูมิที่ทำให้เรานะคะมีจิตใจที่เร่าร้อนหรือนำพาชีวิตของเราเนี่ยสู่ความวิบัติได้วันนี้นะคะเรามาสังเกตที่ตัวเองสิ่งที่จะดีที่สุดคือไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นค่ะยุ่งเรื่องของตัวเองเนี่ยเรื่องของตัวเองเนี่ยมีสิ่งที่ต้องพัฒนาชีวิตมากมายเลยนะคะมาดูว่าเราน่ะต้องพัฒนาชีวิตอะไรเราบ้างหยุดการกระทำความชั่วอะไรเราบ้างพยายามลดหรือว่าเบาบางความชั่วอะไรลงบ้างค่อยๆทำวันละนิดความชั่วนั้นมันจะจางลงค่ะและเราก็ค่อยๆเพิ่มความดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำเสียลดลงน้ำสะอาดบริสุทธิ์ค่อยๆเพิ่มขึ้นวันหนึ่งแก้วของคุณก็จะมีแต่น้ำที่บริสุทธิ์ค่ะหากวันนี้นะคะคุณชื่นชอบรายการธรรมะดีๆอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนฟ้าเอาไว้เลยนะคะและใครนะคะที่ชอบทำบุญนะคะบุญอีกหนึ่งอย่างที่คุณควรทำก็คือการแชร์ธรรมะให้กับคนที่คุณรักหรือว่าให้กับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนี่แหละค่ะเพราะว่าการให้ทำเป็นทานเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่แล้วก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะหากอยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไรชอบมากเลยเรื่องนี้นะคะเอาไว้ฟังทีหลังได้ค่ะกดบันทึกวิดีโอนี้ไว้เลยค่ะพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ